ทาทุกชนิด อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการนอนบนที่นอนอันสูงใหญ่ ภายในยัดด้วยนุ่นและสำลี
อัปปมาเทนะสัมปาเทธา
อามะพันเต
เอามือลงนั่งตามสบายเนาะ ก่อนที่เราจะได้ฟังเทปบรรยายหลวงพ่อ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเรื่องของธาตุสี่ เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องของต้นจิต ก็เลยจะถือโอกาสที่เรามาประชุมพร้อมกัน ทั้งพระโยคาวจรและโยคี เสริม ให้สติ เพราะว่าถ้าไปบอกในห้องสอบอารมณ์ ก็ต้องตั้งสี่วันถึงจะครบ ถ้ามีโอกาสมาตรงนี้ก็ว่าครั้งเดียวพูดครั้งเดียวแล้วก็เข้าใจตรงกัน ก็การมาให้ศีลก็จะสลับสับเปลี่ยนกัน เพื่อว่าครูบาอาจารย์รูปใดท่านมี ความต้องการที่จะสื่อสารกับพระโยคาวจรกับโยคี ก็จะได้พูดตรงนี้นะได้เข้าใจกันทีเดียวเลย เบื้องต้นก็อยากจะให้ทุกท่าน ได้กำหนดต้นจิตที่หลวงพ่อเทศเมื่อคืนที่แล้วเนี่ย ให้มากขึ้น ดูจากรูปการแล้วนะรูปธรรมที่เห็นอยู่ก็ยังน้อยอยู่ ยังไม่ขาดเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องหยุดก่อนนิดหนึ่ง อย่างพวกเรามาเมื่อกี้เนี่ยนะถอดรองเท้า ก็ต้องหยุดก่อนแล้วก็กำหนดใจขณะกำหนดใจนะกายมันไม่เคลื่อนอยู่แล้ว เราจะเห็นโยคีอยู่นิ่งๆก่อนอยากถอดหนอ ปกติอีบทย่อยเนี่ย กำหนดแค่ครั้งเดียว แต่ใครจะใส่สามครั้งก็ได้ หลวงพ่อก็บอกงั้น แล้วก็ค่อยถอดหนอถอดหนอถอดหนอ พอจะหยิบรองเท้า อยากหยิบหนอ ก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยก้มลงไม่ใช่อยากพร้อมกับการก้มนะ ก้มก็ก้มหนอก้มหนอไปก็ไปหนอไปหนอหยิบก็หยิบหนอ ตั้งตัวให้ตรงก็ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ เสร็จเรียบร้อยพอจะขึ้นบันไดก็ใส่ต้นจิตอีกละ อยากขึ้นหนอแล้วก็ยกหนอเหยียบหนอยกหนอเหยียบหนอ พ้นบันไดมายังเดินไม่ได้นะ พอจะเดินก็ว่าอยากเดินหนอแล้วก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ไปถึงที่วางรองเท้า นะก็หยุดก่อน นะอยากวางหนอ ไปเคลื่อนมือไปก็ไปหนอไปหนอไปหนอ รองเท้าถูกก็ถูกหนอวางก็วางหนอ มาก็มาหนอมาหนอ เสร็จเรียบร้อยก็เก็บมือก่อนอยากเก็บหนอแล้วก็เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ จะกลับตัวก็อยากกลับหนอ กลับหนอกลับหนอกลับหนอตรงทางเดิน เสร็จแล้วพอจะเดินก็อยากเดินหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ พอมาถึงที่ประตูก็หยุดก่อนกำหนดต้นจิตอีก อยากเปิดหนอ จากนั้นก็ยกหนอยกหนอไปหนอจับหนอดันก็ดันหนอตามลำดับ พอเข้ามาแล้วมือของเรานะ มันยังไม่ได้เก็บ ก็ต้องกำหนดเก็บมือก็มีต้นจิตอีกนะ อยากเก็บหนอแล้วก็เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ เสร็จแล้วจะเดินนะ ถ้าลู่ที่จะเดินมันไม่ตรงลู่เราก็กลับตัวก่อน เดินไปหยิบอาสนะพอจะเดินก็อยากเดินหนออีกละขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนะ พอจะหยิบอาสนะก็อยากหยิบหนอ หยิบก็เคลื่อนมือทีละข้างไปหนอไปหนอจับหนอไปหนอไปหนอจับหนอ ยกก็ยกหนอยกหนอ จะกลับก็อยากกลับหนอก็กลับหนอกลับหนอ พอจะเดินมาที่เบอร์นั่งของเรานะก็อยากเดินหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ พอจะวางเบาะก็อยากวางหนออีก ให้เสร็จก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยวางลงไป วางเสร็จแล้วจะนั่งก็อยากนั่งหนอ แล้วก็ค่อยย่อตัวลงก็ลงหนอลงหนอ พอจะกราบก็อยากกราบหนอ กราบเสร็จแล้วจะลุกขึ้นก็อยากลุกหนอก่อนแล้วก็ลุกหนอลุกหนอ จะเก็บมือก็อยากเก็บหนอเก็บมือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินตามระยะเวลา ระยะเดิน นี่แหละ ถ้ายังไม่ได้ทำเนาะ ก็ นิมนต์พระเราก็เรียกว่านิมนต์ นิมนต์ทำญาติโยมก็เชิญทำ ถ้าทำแล้ว ชีวิตของเราก็เปลี่ยน การกำหนดก็เปลี่ยน ดูในวิดีโอวงจรปิดเนี่ยบางทีมานั่งเนี่ยมันไม่มีนะ ปล่อยมือก็ไม่มีหยุด เหมือนกับไม่ได้ใส่นะ อันนี้ควรจะใส่ได้แล้วนะหลวงพ่อให้นี่ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ต้นจิต เราได้ฟังเมื่อคืนที่แล้ว เวลาท่านนำว่าเนี่ยไม่รู้ว่าใครเงียบนะ บางคนก็ว่าตามหลวงพ่อบางคนก็ไม่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ก็บอกแล้วนะว่ามีส่วนร่วม ในการฟังธรรมบรรยายหลวงพ่อเนี่ย หนึ่งท่านถามอะไรให้เราตอบนะสองท่านว่าอะไรให้เราว่าตาม เราก็จะได้คล่องนะก็คำว่าอยาก อยากยกหนอยกหนออยากอะไรก็ตามท่าน มันเป็นประโยชน์ตอนที่เราจะคุ้นเคยกับศัพท์นะแสงต่างๆนะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ นะเพราะว่าอย่างที่บอกนั่นแหละ ตั้งใจฟัง นะตั้งใจจำแล้วก็ตั้งใจนำไปประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราไม่ปฏิบัติมันก็เหมือนเดิมนะสภาวะ เห็นรูปธรรมนี่ก็เหมือนเดิม แต่พอลงมือทำเมื่อไหร่เนี่ยเปลี่ยนนะครับ ชีวิตเปลี่ยนวิถีชีวิตก็เปลี่ยนนะท่าทางก็เปลี่ยนไปด้วย งดงามกว่าเก่าเยอะนะ แล้วก็ใจของเรานี่ก็จะเย็นใจไม่รีบไม่ร้อน เรื่องที่สองที่จะกล่าวก็คือการเก็บอาสนะ เนี่ยมีพระเราเนาะ ของโยมอาจารย์ไม่มองไม่ค่อยเห็นนะแต่ของพระในชัดมากเลยมองในจอทีวีอะ มีข้างซ้ายด้านนี้แล้วก็ด้านหลังอีกสองเป็นสี่รูป ที่ไม่ได้เก็บ ที่ไม่ได้เก็บก็คงจะไม่เข้าใจนะ ว่าเวลาเราจะไปฉันเช้าก็ดีฉันเพลก็ดีเนี่ยให้เราเก็บอาสนะ ช่วยกันเก็บอาสนะการเก็บอาสนะก็เป็นธรรมกรรมฐานนะ หนึ่งใครเก็บอาสนะแสดงว่ามีสติรู้ว่าหน้าที่ของเราต้องเก็บอาสนะ สองเมื่อเก็บแล้วเนี่ยขอให้เราดีใจ ว่าเราได้ให้ทานแก่เจ้าหน้าที่เขา เขาไม่ต้องมา ถูแบบเว้นว่างนะ ถ้าเราขวางไว้ทางไว้ตรงนั้นนะเขาก็ถูลำบาก และบริเวณรอบๆของท่านนะก็มีแต่ฝุ่นแหละเพราะมันไม่ได้ถู สติของเราก็ได้ถ้าเราเก็บนะแล้วก็สงเคราะห์เขาเรียกว่าใช้คำว่าสงเคราะห์ เจ้าหน้าที่เขา เอาใจเขามาใส่ใจเรา นะถ้าเป็นเราทำหน้าที่ถูอย่างเงี้ย มีเบาะละเกะละกะ ถูก็ถูลำบาก ความรู้สึกของเราเป็นอย่างไร อันนี้เราก็ต้องนึกนะผู้ปฏิบัติธรรมนี่จะมีเมตตานะ ที่ทำในบางทีพอเพราะเมตตาต้องการจะสงเคราะห์ ญาติโยม พอสงเคราะห์ญาติโยมแล้วเราได้ของเราเองด้วยมีสติ นี่ก็ฝากไว้นะนะ พอถ้าไม่มีสติมันก็จะทิ้งไว้ตรงนั้นแหละลุกก็ลุกเลย แล้วอีกเรื่องหนึ่ง พัดลม นะใครเปิดไว้แล้วก็ปิด ออกไปก็ปิดด้วยนะไม่ใช่เปิดทิ้งไว้ ตอนเช้าอาจารย์นั่งออกไปทีหลังเนี่ยพัดลมก็เปิดแป๊ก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 อยู่นั่นแหละ ข้างใครที่ใกล้ใครแล้วใครเปิดก็ปิด เวลาปิดพัดลมก็ต้องใส่กำหนดด้วยนะ เห็นพัดลมก็เห็นหนอใจอยากจะปิดก็อยากปิดหนอ ยกมือขึ้นก็ยกหนอยกหนอยกหนอจับก็จับหนอ เปิดก็ดีปิดก็ดีเนี่ยดึงทีละครั้งดึงหนอแล้วก็ปล่อยหนอ ดึงหนอปล่อยหนอ ดึงหนอปล่อยหนอจนเสร็จ ไม่ใช่ว่าดึงปึ๊ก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  ปิดปึ๊ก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 เนี่ย คนที่นั่งสมาธิอยู่ก็กำหนดไม่ทันหรอก เราก็กำหนดไม่ทัน ถ้าเรากำหนดทีละครั้งทีละครั้งเหมือนนาฬิกาตีเห็นไหม เป้งเรากำหนดได้ยินเนาะ เป้งได้ยินเนาะ การกดพัดลมก็ดีเปิดพัดลมก็เหมือนกัน กระตุกทีละครั้งแล้วทิ้งระยะนิดหนึ่ง แล้วก็กระตุกใหม่ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองด้วยนะที่ห้องเราก็เหมือนกันนะ การเปิดพัดลมปิดพัดลมเนี่ยก็เอาไปใช้นะ ถ้าใช้ได้เรารู้ นะวิธีแล้วก็การกำหนดก็จะได้ละเอียดขึ้นนะ ทีนี้การส่งอารมณ์สำหรับพระเรา ย้ำอีกทีหนึ่งนะพูดตอนเช้าทีหนึ่งละ การนั่งนั่งตามลำดับพรรษา ใครยังไม่มาเราก็เว้นที่ไว้ให้ท่านจะมาทีหลัง หนึ่งสองสามสี่นี่เรารู้ลำดับอยู่แล้วนะ แล้วก็ กำหนดขึ้นบันไดก็ดีนะตอนขึ้นนะนะต้องระวัง อย่าไปแย่งกันขึ้น ขึ้นทีละรูปละองค์ รองเท้าส่วนมากก็วางกันดีมากเลยนะ วางก็วางให้เป็นระเบียบ นะ ให้สม่ำเสมอกัน ถ้าเรามอง เข้าไปเห็นทีหลังเนี่ย ถ้ารองเท้าระเบียบเป็นระเบียบดีเนี่ย พอจะนึกภาพออกว่า พระโยคาวจรก็ดีโยมก็ดีนะที่ ถอดรองเท้าสวมรองเท้าวางรองเท้า ทำแบบมีสติ แต่ถ้า รองเท้าละเกะละกะหัวไปทาง ท่อส้นไปทางหนึ่งนั่นก็พออนุมานได้ ว่าเวลาวางรองเท้าถอดรองเท้าแบบไม่มีสติ การวางอาสนะก็เช่นเดียวกัน วางให้เป็นชั้นเป็นกลุ่ม มองแล้วมันดูงามตา ไม่ใช่ก่ายกันไปก่ายกันมาเนาะ อันนี้ก็ ให้ลองสังเกตดู เราต้องอบรม จิตของเราไปด้วยให้เป็นจิตที่ดีที่งามจิตที่มีระเบียบ นะจะทำอะไรก็แล้วแต่ ที่อาจารย์เคยบอกว่า ใช้สัตถกะสัมปชัญญะ พิจารณาก่อนว่าสิ่งที่จะทำนี้เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์เราก็ทำไม่เป็นประโยชน์เราก็ไม่ทำ เรื่องของธาตุสี่นี่ก็เหมือนกันนะต้องเรียนรู้จดจำไว้เนาะ เหมือนเราจะไปดูตำรวจทหาร ต่างกันยังไงนะ พลเรือนต่างกันครูใส่รูปแบบไหน เราต้องรู้จากเครื่องแบบของเขา การดูธาตุก็เหมือนกันนะถามบางรูปบางองค์ก็ยังไม่รู้ลักษณะของธาตุครบหมด เห็นธาตุแต่ไม่รู้จักธาตุ นะบอกไม่มีอะไรนะ ไม่เห็นมีอะไร แต่พอไล่ธาตุให้ฟังว่าหนักมีไหมเบามีไหมเย็นมีไหมร้อนมีไหมแข็งมีไหม นุ่มมีไหมเออมีครับมีครับ นั่นก็ ให้ศึกษาเนาะ ก็การศึกษาก็ยังบอกนั่นแหละว่า สมุดมีปากกามีเอาไป นะจด พอจดมาเราก็จำลักษณะของธาตุไว้ก่อน พอไปเจอในขณะที่เดินจงกรมก็ดีนะกำหนดทำอีบทย่อยก็ดีเราก็จะเห็นตัวของธาตุได้ดี ว่านี่คือธาตุเป็นสิ่งที่เราจะต้องดู แล้วก็เราก็สังเกตดูอาการของเขา อาการของธาตุต่างๆเนี่ยลักษณะของเขาแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันนะ ธาตุ ดินก็มีลักษณะเป็นอย่างหนึ่งธาตุน้ำก็มีลักษณะเป็นอย่างหนึ่ง ธาตุคู่อีกนะสองตัวหนักกับเบานี่ก็ไม่เหมือนกันนะ เมื่อเห็นแล้วเราก็จับ จิตจับอยู่ที่ตัวนั้นเลย แต่ไม่ใช่จับเพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงนะจับเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของเขา นะรู้สึกเย็นแล้วอาการเย็นเป็นยังไงบ้าง มีเปลี่ยนแปลงไปหรือดับไปยังไงนะก็ให้สังเกตดู เพราะว่ารูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันไม่เที่ยง มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ ฉะนั้นใครที่พยายามให้มันเป็นอย่างนั้นตลอดให้มันอยู่อย่างนั้นตลอด นั่นก็เป็นความเข้าใจผิดแล้วนะ เป็นอัตตาไปบังคับบัญชาเขา เราต้องดูอย่างที่เขาเป็นเห็นอย่างที่เขาปรากฏ ถ้าเห็นอย่างนั้นได้ก็จะดี อีกเรื่องหนึ่งนะ เวลาครูบาอาจารย์เราเดินสวนกับครูบาอาจารย์เนี่ยนะ ไม่ต้องไหว้ ไม่ต้องยกมือ ก็คือให้หยุดเดินนะถ้าครูบาอาจารย์เดินผ่านก็ให้ท่านเดินผ่านไปก่อน แล้วเราค่อยเดิน ญาติโยมก็เหมือนกันไม่ต้องยกมือไหว้นะกว่าโยมจะยกมือไหว้เนี่ย มันไม่ทันหรอก การจะไหว้ใครสักคนองค์หนึ่งเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่นะตาเห็นก็เห็นหนออีกใจอยากจะไหว้ก็อยากไหว้หนออีก ยกมือก็ยกทีละข้างอีก พอครบพอดี อาจารย์ไม่อยู่แล้วไปแล้ว นะฉะนั้นตาถ้าเราทอดสายตาไว้ประมาณสี่ศอกนะเราก็จะเห็น เพราะว่าปกตินะครูบาอาจารย์ก็จะเดินเร็วกว่าโยคี จีวรตอนนี้มีจีวรเหมือนอาจารย์เยอะนะ สมัยก่อนไม่มีหรอกนะจีวรของอาจารย์แดงๆเนี่ยเขาจะรู้แล้วอาจารย์ทองมั่น แต่ตอนนี้มีพระโยคาวจรอยู่หลายรูป นะก็ให้รู้ว่า มีพระเดินมา เราก็หยุดเดิน แล้วก็ ให้ท่านผ่านไปก่อน แต่ถ้าเดินไปทานอาหารด้วยกันในสำหรับโยคีพระโยคาวจรเนี่ยก็ ซ้ายให้สุดนะเดินซ้ายนะ พอเดินไปนี่ก็จะซ้ายมือกลับมาก็เป็นขวามือ นะ อันนี้ก็เป็นการ วิธีการที่เราควรที่จะนะศึกษาไว้แล้วก็ปฏิบัติเป็นรูปแบบที่ดี ไปที่พม่านะท่านก็สอนอย่างนี้แหละนะ นะไม่ต้องกราบไม่ต้องไหว้ แม้แต่พิธีกรประกาศก็เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ารีบพนมมือแป้ไม่ใช่งั้นนะ พอบอกว่าอาจารย์มาแล้วนะกำหนดได้ยินเนาะได้ยินเนาะ เสร็จแล้วก็นั่งคลายสมาธิ อยากพักหนออยากพักหนอ พอจะคลายมือก็เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอจนเสร็จเสร็จแล้วก็ขยับตัว แล้วก็พนม พนมมือทีหลังนะกว่าอาจารย์จะกราบกว่าอาจารย์จะมานั่ง มันก็ยังทันอยู่ ฉะนั้นอย่าปล่อยเวลาอย่างนี้ให้ผ่านไปเปล่าๆแม้แต่มานั่งตอนที่ครูบาอาจารย์ก็มาก็เหมือนกันจะมานั่งเปิดหนังสือดูเปิดอะไรดูนี่ก็ไม่ควรนะ พอช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ช่วงของการดู อันที่เราก็ ต้องปรับ ก็เรียกว่า ปฏิบัติธรรมตั้งแต่ไหนถึงไหนตั้งแต่ตื่นนอนถึงเข้านอน นะไม่มีอะไรแล้วก็ยังไม่ต้องไปสนใจหรอกนะแต่ว่าจะจดจะอะไรก็ตอนที่ธรรมบรรยายขึ้นนะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะสำหรับการไปส่งอารมณ์ก็เหมือนกันนะ ไม่รีบเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไป นะรู้เวลาถ้าข้างในเต็มแล้วก็อยู่ข้างนอกรอ อันนี้ก็ เป็นไปตามนะหลักการที่เจ้าหน้าที่เขาบอก ฉะนั้นก็ฝากตรงนี้ไว้ให้ทุกๆท่านได้ไปสังเกตอันไหนที่เป็นของตัวเองก็ลองดูว่าเราขาดบกพร่องตรงไหนก็ไปทำตรงนั้น เก็บสายตานะเก็บดีหรือยังเก็บวาจางดการพูดการคุยแล้วก็ช้าๆการกราบก็เหมือนกันนะ องค์ที่เสร็จก่อนนะได้ครบสามหนอหรือเปล่า นะถ้าครบสามหนอมันน่าจะเสร็จพอๆกัน นะบางองค์เสร็จก่อน ถ้าก่อนนั้นจะมีหนอเดียวหรือเปล่าหรือว่าขาดตรงไหนเงยหนอเงยหนอเงยหนอได้สามหรือเปล่า พลิกมือก็เหมือนกันพลิกหนอพลิกหนอ พลิกหนอไม่ใช่พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอติดกันเป็นพืช พลิกหนอตัวหนึ่งมันก็ขาดตัวหนึ่งนะรูปธรรมนามธรรมเกิดแล้วก็ดับแล้วล่ะ ก็พลิกหนออีกตัวหนึ่งเขาก็เกิดอีกรู้อีก ฉะนั้นถ้าทำเพื่อให้เสร็จมันก็จะเสร็จเร็ว แต่ถ้าทำเพื่อจะรู้อาการมันจะช้า ฉะนั้นดึงคำหลวงพ่อถึงบอกว่า จะทำอะไรก็ตามอย่าไปทำเพื่อให้เสร็จ แต่ทำเพื่อให้ได้สติสมาธิแล้วก็ปัญญานะนี่ก็ฝากไว้เนาะ เอาละได้เวลาที่จะฟังธรรมกันแล้วนะเจ้าหน้าที่พร้อมแล้วก็ปิดไฟเปิดได้เนาะ